นโยบาย 14 ข้อรวม 7 ด้านมีดังนี้ นโยบายพื้นฐานสื่อสาธารณะ องค์การต้องยึดมั่นในหลักจริยธรรมและธรรมาภิบาล รักษาความเชื่อถือจากประชาชนทั้งในยามปกติและยามวิกฤต ด้วยการเสนอข่าวสารและสาระที่เที่ยงตรง รอบด้าน มีความเป็นอิสระทางวิชาชีพ ปลอดจากอิทธิพลของธุรกิจและการเมือง ส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะให้เสียงของคนเล็กคนน้อยและคนชายขอบได้รับฟังอย่างใส่ใจ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
นโยบายสัญลักษณ์และอัตลักษณ์องค์การ องค์การต้องชัดเจนและเป็นเอกภาพในเรื่องของสัญลักษณ์และอัตลักษณ์ขององค์การ สร้างความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ ผู้ผลิตภายนอก ภาคีเครือข่าย รวมถึงมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อนำไปใช้ในการผลิตและเผยแพร่ในทุกช่องทางสื่อ และทุกผลิตภัณฑ์สื่อของสสท.ตลอดจนการนำไปใช้เพื่อบริการสาธารณะอื่นภายนอก
นโยบายและทิศทางด้านเนื้อหาและช่องทางการสื่อสาร องค์การต้องนำเสนอข้อมูลข่าวสารและเนื้อหาสาระที่เป็นเอกลักษณ์ของสื่อสาธารณะ ต่อกลุ่มผู้ชมที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงพฤติกรรมและรสนิยมของผู้รับสารที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยการจัดสรรบริการสื่อให้ครอบคลุมในทุกช่องทาง อาทิ ไทย PBS ช่อง 3 HD เน้นข่าวสารและสาระที่ทันเหตุการณ์จากพื้นที่ วิเคราะห์เจาะลึกแม่นยำ แตกต่าง คำนึงถึงประโยชน์ที่ประชาชนได้รับจากข่าวสารที่เสนอ โดยมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมาย คนวัยทำงานและผู้สูงอายุ ALTV ช่อง 4 SD เน้นการเรียนรู้สาระประโยชน์ และสาระบันเทิง ที่สร้างจินตนาการ สร้างความสุข โดยมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายเด็ก เยาวชน ครอบครัว และบุคลากรทางการศึกษา สื่อออนไลน์รวมถึงแอปพลิเคชันและ OTT มุ่งกลุ่มเยาวชน คนรุ่นใหม่ และคนวัยทำงาน ที่ต้องการเนื้อหาสั้นกระชับ ฉับไว เปิดโลกทัศน์ และจินตนาการใหม่ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ชมมีส่วนเลือกตามความต้องการได้
คุณกำลังฟังไทย PBS Podcast
พัฒนาสื่อเสียงให้เป็นที่รู้จัก มีเนื้อหาสาระทันสถานการณ์ ตรงตามความต้องการ และพฤติกรรมของผู้รับฟังให้มากขึ้นและได้รับความนิยม การทำงานเชื่อมโยงกับพื้นที่ต้องประสานเครือข่ายและสภาผู้ชมผู้ฟังรายการในแต่ละภูมิภาค เพื่อร่วมพัฒนาทักษะและการผลิตสื่อให้สอดคล้องตรงตามความต้องการของพื้นที่
นอกจากนั้นไทย PBS ต้องเป็นโรงเรียนของสังคมและเป็นพื้นที่กลางของสังคมในการหาทางออกยามวิกฤตและหาทางให้ความขัดแย้งคลี่คลาย โดยการคาดหมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ จากโรคระบาดอันนำไปสู่วิกฤตที่ไม่เหมือนวิกฤตครั้งใดทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง การเลือกตั้งท้องถิ่นและการกระจายอำนาจ การแก้ไขหรือการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในทุกมิติ การขับเคลื่อนระบบรองรับสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ พัฒนาและสร้างองค์ความรู้ในเรื่องภัยพิบัติศึกษาเชื่อมโยงกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง คุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอาเปรียบในการซื้อสินค้าและบริการรู้เท่าทันสื่อและตระหนักในสิทธิของผู้บริโภค
นโยบายเสริมศักยภาพและสร้างความแตกต่าง องค์การต้องมีกลยุทธ์ในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยพัฒนาเนื้อหาข่าวและรายการให้แตกต่าง แหลมคมลุ่มลึก และหนักแน่นด้วยข้อมูล สร้างความสุนทรีและมีรสนิยม อีกทั้งผลิตรายการแบบมีปฏิสัมพันธ์ โดยมุ่งขยายฐานผู้ชมจากกลุ่มเดิมไปยังคนรุ่นใหม่มากขึ้น โดยมีแนวทางคือ พัฒนาบุคลิกภาพผู้ประกาศ ผู้ดำเนินรายการให้เป็นที่น่าเชื่อถือ น่าสนใจ จัดระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ทั้งการจัดเก็บและการประมวล เพื่อประโยชน์สำหรับผู้ปฏิบัติงานด้านเนื้อหา ให้บริการภายนอก และอาจสร้างรายได้ในอนาคต การสร้างห้องข่าวกลางสำหรับทุกช่องทางสื่อ เพื่อให้ทุกหน่วยงานด้านเนื้อหาสามารถนำข่าวที่รวบรวมไปผลิตใหม่ ให้เหมาะสมกับบุคลิกและลักษณะเฉพาะแต่ละช่องทางสื่อ พัฒนาผู้ปฏิบัติงานทุกระดับให้มีทักษะการทำงานที่รอบด้าน และพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง
นโยบายขยายบทบาทสื่อสาธารณะสู่ระดับภูมิภาค สากล และสร้างภาคีพันธมิตร ไทย PBS มีแผนกระจายอำนาจให้ศูนย์ภูมิภาคเป็นสำนักงานสาขา สามารถปฏิบัติงานได้คล่องตัว มีอำนาจในการตัดสินใจดำเนินงานด้วยตัวเองมากขึ้น มีแผนบริหารกิจการของตนเองที่ชัดเจน โดยให้ประสานงานร่วมมือกับสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการ แยกย่อยตามภูมิภาค ภาคีเครือข่าย และสถาบันวิชาการไทย PBS มีแผนพัฒนาศูนย์ไทย PBS World ของสสท.ให้เป็นที่ยอมรับทั้งระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยมีแผนระยะยาวที่จะพัฒนาสสท.ให้เป็นสื่อสาธารณะต้นแบบของภูมิภาค องค์การต้องดำเนินงานในลักษณะที่ร่วมสร้างสรรค์เนื้อหากับภาคีหุ้นส่วน และขยายภาคีพันธมิตร และกระชับความร่วมมือให้มากขึ้นทั้งในระดับประเทศและระดับสากล
นโยบายสร้างความมั่นคงทางการเงิน สร้างความมั่นคงให้กับองค์การในด้านการเงิน ด้วยการบริหารจัดการและต่อยอดรายได้ ควบคุมการใช้จ่ายให้เหมาะสมโดย มีระบบจัดการและหารายได้จากทรัพย์สินทางปัญญา พัฒนานวัตกรรมด้านเทคโนโลยีเพื่อลดค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้ ลงทุนทำธุรกิจที่ดีเพื่อสังคมเข้มแข็งร่วมกับภาคีพันธมิตร
นโยบายโครงสร้างและการพัฒนาบุคลากร ปรับโครงสร้างการบริหารงานให้เหมาะสมกับการเป็นองค์กรสื่อที่มีความคล่องตัว สอดคล้องกับภูมิทัศน์สื่อและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป พัฒนาบุคลากรสสท.ให้มีความสามารถหลากหลายด้าน คุ้นเคยและเรียนรู้ทันเทคโนโลยีใหม่ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีเจตคติที่จะทำงานเพื่อสาธารณะ อยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสมและได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรมตามมาตรฐานแรงงาน พัฒนาบุคลากรแต่ละคนทั้งทักษะงานอาชีพสื่อมวลชน และอาชีพอื่นๆ เพื่อเป็นหลักประกันรายได้ในอนาคต สามารถอยู่ในสังคมสูงวัย คนไทยอายุยืน อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพ พนักงานที่เกษียณอายุแล้วและยังมีศักยภาพอันเป็นประโยชน์ องค์การอาจพิจารณาว่าจ้างให้ปฏิบัติงานต่อไปตามความเหมาะสมโดยการตกลงของทั้งสองฝ่าย สร้างระบบการออมเพื่อสวัสดิการยามชราที่องค์การจ่ายเงินสมทบ ร่วมมือกับองค์กรวิชาชีพสื่อและองค์กรภาคีเครือข่าย พัฒนาทักษะบุคลากร อีกทั้งจัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้และเพิ่มทักษะในการผลิตรายการคุณภาพ ควบคู่กับคุณธรรม จริยธรรม และการรู้เท่าทันสื่อเพื่อประโยชน์สาธารณะ